นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปี 2566 วันที่ 10 สิงหาคม นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปี 2566 เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข
วิวัฒน์นิติกาญจนานะครับท่านนายกอบจ
ให้กับประชาชนในพื้นที่โดยในวันที่ 10 สิงหาคม
ราชบุรีนะครับ
พุทธศักราช 2435 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทดลองจัดระเบียบการปกครองระดับตำบลหมู่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรก ที่บ้านเกาะอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้ นำเครื่องจักรของอบจมาช่วย
จึงถือเป็นจุดกำเนิดในการจัดตั้งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ก็จะได้รางวัลนะคะ
รวมถึงเพื่อยกย่องชูเกียรติการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน กระทรวงมหาดไทยจึงได้ประกาศให้วันที่ 10 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ตำบลที่แล้วเนี่ยที่ว่าไม่ได้ตำบลอะไรครับ มีไหมตำบลไหนไม่ได้ที่โวย